ก็ขอกราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านกันด้วยละกันนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับผมกันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะพามาเอาของฟรีทั้งหมด ใน Roblox นะครับที่ไม่ต้องเสีย robux ซักกะบาทนะครับผมเนาะ นะครับวันนี้ผมจะพาไปเอากันเลยนะครับวิธีเอาเนี่ยครับให้ ทุกคนเนี่ย เข้ามาใน map นี้ฮะเนี่ยแบบนี้เลย นี่แบบนี้ครับเนี่ยเข้าไปเลยนะครับ ชึบ แบบนี้มันแจกของฟรีทั้งหมดเลยนะครับผมอ่า นะครับ เราก็เข้า เข้าไปเล่นกันเลยแล้วกันนะ ชึบ อ่าตอนนี้เราเข้ามาในแมปแล้วนะครับ เนาะนี่ไง วิธีเอาของฟรีนะให้เดินมาตรงนี้เลยนะครับ เนี่ยครับนี่คือโซน ผมฟรีทั้งหมดนะครับผมทรงผมฟรีทั้งหมดเลยเนาะนี่นะครับนี่คือทรงผมฟรีทั้งหมดนะครับเห็นไหม นี่ อ่า ส่วนนี้คือโซนหน้าตานะครับผมเห็นไหม นี่ผมก็รับไปหมดแล้วนะครับนี่ อันนี้คือหัว ส่วนนี้คือโซน เครื่องประดับนะครับเห็นไหม ซึ่งผมก็รับไปหมดแล้วนะเห็นไหมนี่ครับคือของฟรีเนาะรับได้นะครับ ซึ่งผมก็รับไปหมดแล้ว ส่วนนั่นคือโซนเสื้อผ้านะครับเห็นไหม อ่าเห็นปะ นี่คือเสื้อผ้านะครับ ผมรับไปหมดแล้วนะครับผมแต่ผมจะ มา ดูเนาะโอเคพามาดูโอ้ย เมื่อกี้เกือบตกเมื่อกี้ผมกดตกแล้วเกือบตกแล้ว ส่วนนี่คือโซน พวก ตัว อะไรนะ อาโทนะครับผมนี่คือ พวกตัวอาโททั้งหมดนะครับนี่ อ่า ฟรีนะครับรับได้ทั้งหมดเลยนะครับ นี่แค่ไป เรากดปุ่มนั่นน่ะอ่ะอันนี้คือโซน ท่าทางนะครับผมนี่ นะวิธีรับก็กดปุ่มสีเขียวตรงนั้นเลยนะกันนะ เดินมาตรงนี้ครับนี่คือ โซนพวกเสื้อรูปภาพต่างๆนะครับผม เลือกไหนก็เอานั้นเลยนะครับเลือกไหนก็เลือกไปเลยนะครับนี่ไหมเต็มเลย นะ ฟรีทั้งหมดเลยเนาะอ่า อ่ะกดวิ่ง กดวิ่ง อ๋อกดวิ่งสิ กดวิ่งไม่ได้ นะครับนี่คือของฟรีทั้งหมดนะครับที่แมปนี้แจกนะ เราสามารถรับได้หมดเลยแล้วกันนะ และเลยนะครับผมนะ โอเคนะครับถ้าใคร อยากจะเข้ามาเอาของฟรีในแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างให้เลยเลยกันนะครับ นะครับนี่เดินไปตรงนี้เลย นี่คือ โซน ของฟรี เอาไว้แตะ แตะตรงไหล่เรานะครับดีใช่ไหม นะครับเป็นโค้ดเนาะอ่า นั้นผมได้ผมได้กลับมาลงคลิปแล้วนะครับอ่านี่ผมไม่ได้ลงคลิปมาแปดเดือนเลยนะครับนานมากเนาะ อ่า นานมากเลยนะครับผมไม่ได้ลงคลิปมาแปดเดือน ครับอ่าอันนี้คือของฟรีนะครับผมนี่เห็นไหม ของฟรีเนาะนี่ อ่า ไปส่งกระเป๋าเนาะ อืม อ่าเดินมาตรงนี้นะครับผม เป็นโซนหมวกนะครับนี่ นะครับมีหลายประเทศเลยนะครับจะเอาอันไหนก็เลือกเลยนะครับเห็นไหมเป็นโซนหมวกนะครับมีหลายประเทศมากนะครับ อ่า โอเค นี่คือโซนหูฟังนะครับผมนี่ นี่คือหมวกนะ ส่วนนี้คือ เข็มขัดเนาะเป็นของฟรีเนาะอ่า ส่วนนี้ก็ของฟรีเหมือนกันนะครับจริง เออมาในความคิดมากเนาะ ครับ อ่าส่วนนี้ก็หมวกของหมวกของฟรีเนาะอ่า อันนี้ก็ของฟรีเหมือนกันนะ อ่าส่วนนี้ก็ของฟรีนะครับ ซึ่งมารับเร็วเนาะ จับคลิปนั้นเลย อ่าส่วนนี้คือของฟรี ชุดนอนนะครับนี่ ซึ่งมันมีเยอะมากจริงๆเนาะ จะเอาไหนก็กดรับไปเลยแล้วกันนะกดรับไปเลยแล้วกันนะ ส่วนนี่คือโซน ทั้งหมดเนาะเห็นไหม ฮะ โอเคเห็นไหมแบบนี้มันแจกทั้งหมดเลยนะครับอ่ะ เจ้าก็เจ้าไหนก็เอาเลยเนาะ โอเค อ่า เป็นยังไงกันบ้างครับชอบคลิปนี้กันหรือเปล่า ถ้าชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยและกันนะครับ วันนี้ผมก็จะขอตัวลาไปก่อนเนาะนะครับ ส่วน ถ้าใครอยากจะเข้ามาเอาของฟรีทั้งหมดในแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างให้เลยแล้วกันนะครับอ่ะ คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ติดตามชมเอาแล้วกันนะครับ วันนี้ขอไปแล้วครับ บ๊ายบาย